ปลาตัวจิ๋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 วเต็มเลยค่ะ
ไหนครับป้า
หายไปแล้วค่ะ โอ้ย
เร็วๆเดี๋ยวเรือไม่รอต้องอยู่นี่นะ
เดี๋ยว ยังไม่เจอแล้วมันเป็นแบบเนี้ย
ขึ้นไปสิวิ่งขึ้นไป
โอ้ยเหนื่อย อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราจะไปเกาะพีพีกันค่ะ
เคยไปแล้วนี่นา
กับเลิฟอันดามันนะคะ
เพิ่งไปไม่นาน จะเปิดให้ดู
กับเลิฟอันดามัน
เลิฟอันดามัน
คราวที่แล้วแคมูลไปเหมือนไม่ได้ไปเลยฮะไม่ได้ไปพีดอนไม่ได้ไปเกาะไม้ไผ่
คือไอ้ที่เรา ใช่พลาดหลายอย่างเพราะว่าคราวที่แล้ว
ไม่ได้ลงน้ำ
แต่ไปอ่าวมาหยาอย่างเดียว
อ่ะ คราวที่แล้วอ่ะมันเกิดพายุไงแล้วเราคิดว่าเราเกือบจะไม่ได้ไปแล้วปรากฏว่าตอนหลังเราก็ได้ไปครึ่งวันแล้วคลื่นแรงมากที่ไปถึงปิเละลากูนอ่ะสวยจะตายแทนที่จะได้ถ่ายรูปนี่ก็เมาเรือ
เราอดไป รถมารับเราแล้วค่ะรถมารับตรงเวลาเสมอนะคะที่เลิฟอันดามัน ขึ้นค่ะ
รถของเลิฟอันดามันจะมารับตรงเวลาอย่างที่น้องพิมบอกหรือบางทีก็ก่อนเวลาด้วยแล้วก็จะเป็นรถจอยนะคะเขาก็จะตามเส้นทางไงว่าใครอยู่โรงแรมไหน ไปก่อนไปหลังอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบมันโรงแรมเราอาจจะแบบเร็วเขาเรียกอะไรระยะเวลาไปถึงท่าเรือแค่นี้แต่ว่าอาจจะนั่งนานไปหน่อยเพราะมันจอยมันอาจจะต้องอ้อมอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาจะจัดมา
ตอนนี้เราก็ถึงท่าเรือแล้วนะคะในรถเมื่อกี้ก็หลับ
ง่วงเหงา หลับกันมาตอนนี้ก็ถึงที่ท่าเรืออย่างที่น้องพิมบอกท่าเรือนี้ชื่อว่าวิสิตพันวานะคะ
เราเคยมาบ่อยแล้ว
อยู่ตรงเคพันวาคราวที่แล้วเพิ่งมาไปกับเลิฟอันดามันที่ไปเกาะไข่ก็ใจท่าเรือนี้
ใช่ค่ะ ปลายโปร่งมากค่ะ
ตอนนี้เป็นเวลา 9:30 นะคะได้เวลาลงเรือแล้วเราจะลงเรือไปพีพีใช้เวลาจากท่าเรือวิสิตพันวาไปเกาะพีพีก็เราจะไปที่เกาะไม้ไผ่ก่อนนะคะ40 นาที มาถึงแล้วนะคะเกาะไผ่ค่ะนี่
ค่ะ
ทรายขาวมาก
ได้ค่ะขาวนวลมากดูจิ๋วๆจะไปเล่นน้ำแล้ว ปลาตัวจิ๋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 วเต็มเลยค่ะ
ไหนครับป้า
หายไปแล้วค่ะเมื่อกี้มีปลาตัวจิ๋วจิ๋วว่ายว่ายว่ายตรงเมื่อกี้เต็มเลยค่ะ นี่ไงตรงนี้มีปลากระลังแล้วด้วยค่ะเขาให้ดำดูได้นะคะโอ้ยเด็กจิ๋วจะเล่นน้ำค่ะ
เกาะไผ่นะคะก็อยู่ในเขต อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะนพรัตน์ธารานะคะ จังหวัดกระบี่ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็มีอุทยานที่ทำการเขาอยู่ด้วยมีเจ้าหน้าที่ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงโน้นมันจะมีแบบว่ารากไม้สวยๆให้ถ่ายรูป วันนี้คืออากาศดีมากดูดิท้องฟ้าใสเวอร์แบบใสมากอ่ะไม่มีเมฆเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แดดแรงมากเช่นกัน ที่นี่นะคะเขาชื่อเกาะไผ่เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยมีต้นไผ่เยอะ แต่เดี๋ยวนี้เห็นแต่ต้นสน
หายไปแล้ว
<chuckles> พี่น้องพิมบอกให้ชื่อเกาะสน ไม่ได้เขาชื่อเกาะไผ่ไปแล้ว
เออชื่อกด
มุมนี้นะคะเขาก็จะมีรากไม้ อยู่เยอะ คนก็จะชอบมาถ่ายรูปแบบว่าดูแนวอาร์ตนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยทำไมมันถูกซัดมาเหรอฮะ
ไม่รู้อ่ะ มันถูกซัดมาเหรอน้องโฮปหรือว่า
มันคือต้นไม้ที่แบบบางทีก็อยู่บนเกาะเนี่ยค่ะแล้วก็ตายไปแล้วใช่เขาก็เลยเหมือนแบบเอามา decorate
อ๋อ เป็นการ decorate ของทางอุทยาน
อ๋อตั้งใจ
ให้มีมุมถ่ายรูป นักท่องเที่ยวมาก็ได้ถ่ายรูปเก๋ๆ มีกิมมิกนิดนึง ไปตรงนู้นนะตรงนู้นก็มีเพียบเลย
มุมนี้สวยมากเลยค่ะเดี๋ยวไปดูรูปกันนะคะว่าจะเป็นยังไง
พิมมองกล้องแม่ทีหนึ่งสองสาม
สวยมากเลยค่ะแล้วก็มีขอนไม้ให้นั่งเล่นน้ำด้วยนะคะถ่ายรูปสวยๆมีไม้เยอะแยะแล้วก็ตรงนี้ขึ้นเบากว่าตรงเมื่อกี้ด้วยนะคะ
<laughs>
แต่คลื่นก็ยังแรงอยู่ดี นี่ใครมาที่นี่อย่าลืมมาถ่ายมุมนี้นะคะขอนไม้นี่ค่ะ
เร็วๆ เดี๋ยวเรือไม่รอต้องอยู่นี่นะ
เดี๋ยว ยังไม่เจอแล้วมันเป็นแบบเนี้ย
ขึ้นไปสิวิ่งขึ้นไป
โอ้ยเหนื่อย
ตอนนี้มาถึงจุดดำน้ำค่ะ ตรงพีพีดอนนะคะ เราจะลงแล้วค่ะ ขึ้นมาแล้ว ปลาสวยๆเยอะเหมือนกัน แม่เห็นเหมือนปลาเก๋าแล้วมีปลาเก๋าตัวใหญ่ มีปลาบัวปลานกแก้ว
หนูเห็นปลา
มีกอนีโม่อันกอดอกไม้ทะเลอันใหญ่แล้วมีนีโม่แบบนีโม่สีเหลืองสวยกอใหญ่มีปลาดาว
หนูเห็นนีโม่นิดนึง
เห็นปลาดาวอะสีฟ้าหลายตัวสีขาวหนึ่งตัว เราเคยมาพีพีดอนเมื่อ30 ปีที่แล้ว ตอนที่เพิ่งจบม.6 อะ คือว่า <laughs> มันเปลี่ยนไปเยอะมากอะ เยอะมากแบบ
มีพิซซ่ามีเบอร์เกอร์คิง
มันเป็นตึกมีเบอร์เกอร์คิงมีอะไร แต่ตอนนี้มันปิดกิจการไปหมดแล้วนะเหลือแต่เซเว่นเพราะว่าโควิด คือกิจการซบเซา เพราะว่ามันไม่มีนักท่องเที่ยวมาไงพอโควิดอะใช่ไหมคะ ตอนนี้คนไทยก็ช่วยๆมาเที่ยวกันนะ เพราะว่าที่เนี่ยสวยมากจริง ลืมบอกค่ะ ตอนนี้คืออยู่บนเกาะพีพีดอน ตรงนี้เขาเรียกว่าอ่าวต้นไทรเราจะมากินข้าวกลางวันกันค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าตลาดหรือแหล่งชุมชนของที่เนี่ยของพีพีก็จะอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ก็เลิฟอันดามันเขาจะพามากินข้าวกลางวันที่อ่าวต้นไทรนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าต้นไทรซีฟู้ดค่ะ ก็นี่มีอะไรบ้างก็จะมีต้มยำรวมมิตรทะเล
อร่อยมากต้มยำ
เหรอยังไม่ได้กินเลยไก่ทอดผัดผัก ปลาสามรส
นะ
ไก่ผัดเม็ด ผัดวุ้นเส้นค่ะ น่ากินทุกสิ่ง
อร่อยมาก
นี่ตักข้าวมาเยอะมากเลยอะหุงหมดมาจากไหนคะ
ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วนะคะเรามาอยู่ที่ร้านแมงโก้การ์เด้นค่ะเรามาซื้อมะม่วงปั่นกันค่ะ
ร้านนี้ก็อยู่ในตรงตลาดตรงอ่าวต้นไทรเนี่ยนะคะเขามี
ใช่ค่ะ นอกจากมะม่วงปั่นแล้วก็จะมีอย่างอื่นมีใส่เฉาก๊วยใส่นู่นนี่นั่น
ขายของเยอะ มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วย เราก็เดินทะลุตลาดมาตรงนี้เขาเรียกว่าอ่าวโลดาลัม เห็นไหมสวยงามนะคะ แต่
ดาลันหรือดาลัมคะ
โลดาลัม แต่ตอนนี้คือน้ำมันลงอยู่ เห็นไหมน้ำลงไปพูดเลย มีคนเดินไปกันใหญ่เลยอะ แต่มันไกลมากนะ เรายังคงไม่เดินหรอก เราเอาตามองไป
เราเดินดีกว่าค่ะไป
เราไม่ได้ เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือไม่ได้
แล้ว
เดี๋ยวเวลาหมดค่ะ
เหรอคะ
ใช่
ค่ะ
ตอนนี้เรามาที่ปิเละลากูนนะคะ เราก็จะเปลี่ยนไปนั่งเรือหางยาวของชาวบ้านค่ะ เพื่อเข้าไปชมในปิเละกัน
สวยมากเลยค่ะ น้ำใสกิ๊กเลยค่ะ เห็ ปะการังข้างล่างเลยค่ะตอนนี้น้ำลงด้วยนะคะ ลงไปเยอะเลยค่ะ
น้ำใสมากอ่ะ
โหนี่มันเกยตื้นเลยเนี่ย
นี่นะคะเราก็มาถึงที่ปีเละลากูนแล้วค่ะ ปีเละหรือลีเปนะคะ
<laughs> พี่เล็ก
ปีเละปีเละเขาบอกว่ามันจะเป็นเหมือนรูปหัวใจใช่ไหมคะ
ต้องบินโดรนขึ้นไปค่ะป้าเอาโดรนมาไหม
จะเห็นว่าเป็นรูปหัวใจ
ไม่ได้มาค่ะ
ปลานกแก้วอ่ะมันเข้ามาในนี้ด้วยตะกี้ที่ไปดำน้ำก็เจอปลานกแก้วเยอะมากเนาะ เนี่ยมันเข้ามาในนี้ด้วยค่ะ
ขึ้นมาลึก ขึ้นมาเยอะ
ตรงนี้น้ำจะตื้นนะคะเราสามารถลงไปได้ เราตอนนี้เราลงมาจากเรือแล้วนะคะ ในปีเละลากูนสามารถเล่นน้ำ
น้ำใสมาก
เอาไปเล่นน้ำตรงนี้
ตอนนี้เด็กจิ๋วเห็นปลานกแก้ว3ตัวอยู่ตรงนี้แต่ว่าพอเราขยับไปเรื่อยๆมันก็หนีไปแล้วนะคะ นี่น้ำใสเลยค่ะนี่ดูสิคะ โอ้ยสวยมากเลยลองมองขึ้นไปสิคะมันเป็นแบบว่าอุดมสมบูรณ์เป็นป่า ความแบบว่า อุดมสมบูรณ์สวยงามมากน้ำใสมากเลยค่ะตรงนี้ยาฮู เย้ ฟินสุดๆเลยค่ะ
น้ำใสมากเลยสิ
มายาค่ะ
อันนี้ไม่ให้ขึ้นนะคะให้ถ่ายรูปเฉย สวยไหมลูก
สวยมากเลยค่ะ
เมื่อกี้ก็คืออ่าวมาหยาใช่ไหมคะเมื่อก่อนเนี่ยเป็นที่ฮิตมากอ่าวเนี่ยนักท่องเที่ยวจะมาเยอะแบบว่าเรือจอดกันแน่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บที่เห็นอ่าวเล็กๆแค่เนี้ยนะจะมีแต่เรือหางยาวแน่น
เขาบอก ชั่วโมงละ 1,000 คนเหรอ
คือเยอะมากเคยมาแบบมองไม่เห็นความงามของอ่าวอะแล้วมันก็ทรุดโทรมมากไงจนตอนเนี้ยทางอุทยานน่ะก็เลยปิดไม่ให้นักท่องเที่ยวเข้าขึ้นอ่าวได้ ที่เราทำได้ก็คือมาจอดลอยลำอยู่ตรงปากอ่าวเนี่ยแล้วก็ถ่ายรูปเข้าไปแค่นั้นเองนะคะเพื่อเป็นการฟื้นฟูธรรมชาติ
เดี๋ยวเรากลับแล้วค่ะ
จากจุดนี้จะกลับแล้วใช่เป็นอันจ้บทริปนะคะด้วยความประทับใจ
เย ใช่เดี๋ยวเราจะกลับ โรงแรมแล้วค่ะแล้วก็จะได้เล่นน้ำด้วยวันนี้
เหรอใครบอกคะ
หนูบอกไม่ต้องเปลี่ยนชุดว่ายน้ำไม่ต้องเปลี่ยนชุดแค่ถอดเสื้อนี้แล้วก็โดดลงน้ำ
<chuckles>